สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีคร
ค่ะสัวัสดี
บ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ับ
เป็นไงคะวันนี้สี่หนุ่มมาซักด่วนกับบรีส
ครับผม
ใช่ครับผมก็ดีใจมากๆแล้วก็ต้องขอบคุณทาง BREEZE มากๆเพราะว่า ถ้าไม่ใช่เพราะ BREEZE พวกเราก็ไม่น่าจะได้รวมตัวกันเร็วๆนี้
ใช่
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 ค่ะส่วนตัวชอบชื่นชอบอะไรเป็นพิเศษคะกับ BREEZE
จริงๆแล้วถ้าเกิดพูดถึงคำว่า BREEZE เนี่ยผมว่าทุกคนรู้จักอยู่แล้วเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนหรือใครหลายๆคนเนี่ยต้องใช้ BREEZE ซักผ้าแน่นอนแต่ว่าครั้งนี้เขา
ตั้งแต่เด็กเลยเนาะใช่
ตั้งแต่เด็กเลยจริงสำหรับครั้งนี้เขามากับสูตรซักด่วนเนาะ
ใช่ครับ ผม
BREEZE Quick Wash ภายใน 15 นาทีครับผมก็ผมว่ามันเพิ่มความสะดวกสบายได้อย่างมาก
อืม ใช่ครับผม
ใช่
กลิ่นนะคะกลิ่น
กลิ่นหอมมากเรา
ครับ
เปิดแบบลองดมมาแล้วหอม
ใช่
ใช่ใช่ครับ
หอมมากๆเลย
หอมมากมีสองกลิ่นเนาะกลิ่นใหม่ใช่
อ่า
กลิ่นชื่ออะไรครับกลิ่นชื่ออะไรไม่รู้ว่า
ครับผม มี มี fresh clean ครับ
มีเฟรช
อ่า
ครับกับ
แล้วก็มี floral pearl ครับเออ
อ่า
Bird ครับ Bird Follow Bird ครับ
อะไรนะครับ อ๋อโอเคขอโทษ
เป็น
บอก
ที
ห่อ
ได้ไหม
ที่
สีชมพูวินเนาะ
อ่า
อ่า
แบบแบบ
อะไรนะครับ
ห่อสีชมพู
ห่อสีชมพูวิน
เออ
วิน
ค่ะ
โดนทุกคน
ค่ะ
โดนทุกคนเลย
กลิ่นอับช่วยดีมากเลยสยบกลิ่นอับ
ครับ ครับ
ใช่ครับผม
ใช่
ยังไงบ้างคะ
ใช่ฮะ
ครับผมแน่นอนว่าเวลาพวกเราแบบออกมาทำงานหรือว่าถ่ายซีรีส์หรือซ้อมเต้นอย่างวันนี้จริงๆแล้วแน่นอนว่าเหงื่อต้องออกอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ ซ้อมเต้น
ใช
แล้วก็จะทำให้แบ่บว่าเสื้อมีความจากกลิ่นอับ
อืม อับอะไรอย่างนี้แล้วยิ่งคนไทยแบบ
ใช่
อ่าใช่
ชีวิตแบบ
เมืองไทยเป็นเมืองร้อนเนาะ
ใช้ชีวิต <laughs> ใช่ใช้ชีวิตเร่งรีบด้วย
ใช่ เหมาะใช่
ซักด่วนนี่ก็เป็นตัวช่วยที่แบบช่วยทุกคนได้ดีมาก
ใช่ครับใช่
เหมาะกับไลฟ์สไตล์คนไทยทั่วไป
อืม
ใช่
ใช่ครับผม
แต่พวกเราจะเขินๆนิดนึง
ใช่ใช่
นานๆทีสี่คนจะได้รวมตัวกันสัมภาษณ์
จริง
เกรงกิเดสเลยตอนนี้
<laughs>
จังหวะก็เลยอาจจะนิดนึง
จังหวะนิดนึงใช่ครับผม
ใช่ครับ
มีอีกอันหนึ่งล้างออกง่าย
อ่
ใช่ล้างออกง่าย
ล้างออกง่าย
า
มาก
แล้วออกง่ายมากครับผมเพราะว่าโดยปกติแล้วก็จะเป็นแบบ ซักปกติก็จะประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งเนาะ
เกือบชั่วโมงใช่
อืม
ใช่แต่ว่าถ้าซักด่วนเนี่ยถ้าเป็นใช้ผลิตภัณฑ์แบบเดิมเนาะก็อาจ
ใช่
ครับ
จะล้างออกไม่หมด
ๆครับ
แต่ถ้าใช้บีทตัวนี้เนี่ยก็อาจจะล้างหมดได้ภายใน15นาทีเลย
อืม
ใช่ครับ
ใช่ใช่
คือถ้าเราขยายความก็คือแบบเครื่องซักผ้าเนี่ยจะมีโหมด 15 นาที
อ่าใช่
ซักด่วนซัก
อ่า
ซึ่งปกติ
ซักด่วน
ด่วน
ใช่แต่ถ้าเราใช้แบบน้ำยาปกติเนี่ยมันจะทำให้เหมือนน้ำยาเนี่ยมันยังอยู่ในผ้าอยู่แล้ว
ครับ ยังไม่สะอาด
มันอาจจะมีคราบน้ำยาอะไรต่างๆนานาหรือว่ายังมีแบบสารเคมีหลงเหลืออาจจะมาอยู่บนเหลือบนผิวหนังเราได้แต่ถ้าใช้สูตรเนี่ยครับมันเหมือนจะครอบคลุมทุกอย่างมันจะหดเวลาจาก1ชั่วโมงกลายเป็น15นาทีโดยที่
ใช่
อืม
ทั้งสะอาดทั้งหอมทั้งรวดเร็วครับ
นี่ชอบคำว่าหดมากๆ
ครับเออ
เก่งมาก
อะไรนะครับ
แต่แบบกลิ่นหด
เลยอ่ะ
เย็นหด
เวลาหดเวลาหด
หดเวลาหดเวลาใช่แต่เวลาหดแต่ผ้าไม่หด
เออปลาหอม
ผ้าหอม
ครับ
ผ้าหอมแล้วแก้วหอมด้วย
เอ้
เออสนใจนะ
ยแล้วหอมแก้มอย่าง
เอ้ย
เออ
เออตายละ
แปลว่าฝากบรีสกับพี่ๆแม่ๆเพื่อนๆทุกคนแฟนคลับทุกคนหน่อย
ฝากด้วยนะครับ
ครับ
ก็เอาจริงๆฝากพี่ๆสื่อมวลชนได้เหมือนกันนะ
ครับ
ใช่
ก็แบบเวลาที่แบบต้องเร่งรีบออกไปแบบ
ใช่
ไปทำข่าวอย่างเงี้ยไปแบบไป
ใช่
ใช่
สัมภาษณ์พวกเราอย่างเงี้ย
ใช่
ก็อาจจะแบบวิโอ้โหมัน1 ชั่วโมงมันนานไปสำหรับการรีบขนาดนั้นแค่ 15 นาทีนะครับ
ใช่ครับ
เราสามารถมีเสื้อผ้าหอมๆมาสัมภาษณ์พวกเราได้เลย
ถ้ามี
จริง
สื่อสำนักไหนอยากได้บรีสมาถามผมได้ครับเดี๋ยวผมส่งไปให้ที่บ้าน
อ๋อจริงไหมเนี่ย
เขาพูดแล้วนะครับ
ถ้าทักมาจริงผมให้จริง
อ๋อ
โอเคนะ ทักมาจริงให้จริงนะ
ไอ้จงหมดนี่เลยมั้งเนี่ย
ถามลูกค้ายัง
อะไรนะอะไรนะครับเดี๋ยวผมซื้อให้
ถามลูกค้ายัง อ๋อ
เออ
เป็นสปอนเซอร์เอง
เอ้ย
เฮ้ยโอเค
ได้จริงๆอ่ะนี่เรียงมาเลยเนี่ยใครอยากได้บอกมาได้เลย
อู้ 40กว่าที่
ใจป่ามาก
จริง
เออ
พูดถึงการรวมตัวของ
เรื่องคิวเขาบอ
ครับ
วันนี้หนึ่งไตรมาสแล้ว
กว่า กว่าจะมาเจอกันได้
โอ้ยหนึ่งไตรมาสเลยเหรอครับ
ร้อยพันเรื่อง
โอ้
จริง
เป็นพรรษาหนึ่งเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ
ผมจำได้ว่าพวกเราสี่
พรรษาเลยเหรอ
แต่เขาก็
คนเนี่ย
ออกพรรษาเออออกพรรษาเจอ
เจอ
ใช่ไหมออกพรรษาไง
กันเลยใช่ นี่จะใกล้ออกพรรษาแล้ว
ตอนสงกรานต์เราก็เจอ
จะออกพรรษาอยู่แล้ว
ป๊อกกี้ป๊อกกี้
ใช่ อ๋อ
ป๊อกกี้ที่เราเจอกัน
ใช่ครับ
ที่
ใช่ตอนนั้น
ค่ะ
ป๊อกกี้ป๊อกกี้ป๊อกกี้ก็ประมาณ 3เดือนเลยมั้ง
ก็ 3-4 เดือน 3-4 เดือน
3 เดือนแล้ว
ป๊อกกี้หรือมิวสิกคอนก่อนหลัง
ที่เราเจอพี่ๆสื่อมวลชนอ่ะคือตอนป๊อกกี้
อ๋อป๊อกกี้ป๊อกกี้
ประมาณ
เออ
ป๊อกกี้
คือมันนานมากจนจำไม่ได้
ประมาณ 3 เดือน2 เดือน
ใช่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 
อ่า
เวลาล็อกคิวเอาคิวใครเป็นหลักเนี่ย
ใช่
โอ้โห
โอ้โห
โอ้จริงๆแล้ว
ผมว่า
รวมๆกันครับผมว่ารวมๆ
รวมๆกันเลยครับผม
แน่นกันทุกคนเลยครับ
กัน
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วช่วงนี้แบบทุกคนมีภารกิจที่ต้องทำ
ใช่ครับ
ใช่
อย่างพี่อู๋เพิ่งปิดกล้องซีรีส์เรื่อง
ครับ
Only Friends ใช่
Only Friends
ครับ
ครับผมส่วนผมกับซานต้าก็มีคุณพีด้วย
มีคุณพี
ที่ต้องถ่ายทำกันตอนนี้นะครับ
จุงก็เพิ่งเปิดกล้อง
พี่จุงก็เพิ่งเปิดกล้อง
เปิดกล้องใช่ครับ
ครับผมใช่ครับเพิ่งบินมาจากปารีสเลยครับตอนเช้า
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับ
ค่ะก็เลยว่านานๆจะเจอกันเนาะ
ใช่
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
ค่ะแล้วเป็นไงคะพอมาทำงานด้วยกันก็คล่อง
นาน
มีความสุขเหมือนเดิม
มีความสุขเหมือนเดิมครับแล้วก็ตื่นเต้นมากๆด้วยเพราะว่าคือมันเป็นการรวมตัวนานๆทีเนาะแล้วผมเชื่อว่าแฟนๆทุกคนก็
ๆใช่ครับ
ไม่ถึงพวกเรา
คาดหวังอะอยากเจอพวกเราคิดถึงพวกเราพวกเราก็คิดถึงทุกคนเหมือนกันครับผมก็ดีใจมาก
คิดถึง ใช่
ใช่ครับ
พวกเราก็คิดถึงกันเองเหมือนกันครับผม
คือพวกเราแบบพอไม่ได้เจอกันแต่ว่าก็ยังแบบ
ๆคุยกันตลอด
คุยกันในกลุ่มตลอดเวลา
คุยกันตลอด
ครับผม
ใช่
ว่าแบบ
ใช่
ใช่
ทำอะไรอยู่วันนี้ไปถ่ายเหรอหรือว่าอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับผม
ครับ
แต่ในพวกเราสี่คนก็ยังมีเขาเรียกว่ามีอะไรให้ทำอยู่
ไม่แน่
ใช
เรื่อยๆแบบ
ใช่
่
ซุ่มๆทำครับผมแต่แค่อาจจะยังไม่ได้ออกสื่อเท่าไหร่
ครับผมใช่
ครับ
ใช่ใช่
แล้วสักพักหนึงเขาก็จะถามนะ
อะไรนะครับ
ใช่
อะไรนะครับ
เพลงใหม่ไหมซื้อมา
ไม่รู้เหมือนกันครับแต่แค่มีกระบวนการเกิดขึ้นใต้น้ำแต่ละมีอะไรเกิดขึ้นอาจจะยังบอกไม่ได้
ใช่
ใช่ครับผมบอกไม่ได้แน่นอน
ครับ
ใช่ใช่
เพราะว่ามันเป็นความลับหรือว่า
อะไรนะครับ
ใช่มันเป็น
มันยังไม่มี
ไม่รับครับแต่ใบ้เสมอ
อ๋อ
ใบ้อยู่เรื่อยๆถ้าทุกคนเห็นบางอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้น
เอาปอนไม่พูดอะไรหน่อยเหรอครับ
ใช่ใช่
โอเคผมไม่ค่อยอยากจะใบ้เท่าไหร่
ไม่ต้องพูดดีกว่า
ไม่ต้องพูดดีกว่าพี่
คนนี้น่ากลัว
อยู่นิ่ง
ใช่ครับผมเอาเป็นว่าพวกเราสาวสี่คนก็มีคุยกันตลอด
อ่า
ใช่
ๆใช่
แล้วก็พยายามจะแบบว่าฝึกด้วย
ใช่ใช่
ด้วยกัน
หาเวลาฝึกด้วยกันแล้วก็เตรียมตัวสำหรับอะไรใหม่ๆครับ
ใช่
อ่ะแต่ที่แน่ๆคือปีหน้าเนี่ยเราจะให้เวลากับ
ใช่ครับ
JASP.ER เยอะขึ้นกว่าเดิมแน่นอน
ใช่ครับ
ครับผมใช่
ใช่
อะไรนะครับปีนี้ไม่ทันแล้ว
คือ ใช่
ฮะ
อาจจะต้องใช่
แต่ว่า
ปีนี้ก็ไม่ได้เจอแล้วสิ
ไม่แต่ว่า
เดี๋ยวเจอที่
เจอครับ
บิ๊กมาเท
บิ๊กเมาน์เทนไงครับ
ใช่ Big Mountain ใช่
นใช่ครับ พวกเราสี่คนจะได้ Mountain
สนใจตามไปไหมครับ
อ๋อ ค่ะไปอยู่ค่ะ
ไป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 
ไปบิ๊กเมาน์เทนมีบิ๊กเมาน์เทน
ค่ะ
ครับมี Big Mountain
อ่ะ แต่เจอไตรมาสนี้ก็คือแซนต้า
ก็
ครับ
แขนนิด
ใช่ครับใช่
มีการบาดเจ็บเล็กน้อย
ใช่ มีเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยครับผม
ใช่ครับ
พลาดระหว่างซ้อมเต้น
ครับผม
ครับ
อุ้ยอ๋อซ้อมสำหรับเพลงใหม่ด้วยเหรอคะ
เปล่าเปล่าครับซ้อมเต้น TikTok อยู่บ้าน
อ่าคนนี้น่ากลัว
วันนี้น่ากลัว
วันนี้น่ากลัวจดชื่อไว้
คนนี้
ใช่ครับ
มาจังหวะแบบ
คนนี้น่ากลัว
ไม่แต่แฟนๆนึกว่าซ้อมเต้นแบบ JASP.ER จริงจังแต่ว่าจริงๆแล้วคือซ้อมแบบ TikTok
จริงๆแล้วก็ซ้อม
จริงน้องแซน
อ๋อก็ซ้อม
skill แหละ
ต้าเป็นคนขยันครับชอบซ้อม skill
จริงจังใช่ซ้อมจริงจัง
ทำคอน
อยู่บ้าน
เนี่ยแหละครับ
เทนต์
คนเดียว
ซ้อมเต้นจริงๆนะครับจริงๆก็ซ้อมเต้นเลย
ครับใช่ก็ถือว่าวันนี้น้องก็เก่งมากๆทำได้ดีมากๆใช่
ใช่ ขอบคุณมากครับผม่
ใช
ก็
อัปเดตอาการเป็นไงบ้าง
ครับ อาการก็ตอนนี้ ยังมีบวมๆนิดหน่อยครับผมแต่ว่า ก็คือไม่น่าเป็นห่วงแล้วครับก็คือใกล้หายละใกล้หายละใช่ครับผม
อ่า ไม่น่าเป็นห่วงแล้วแต่น่ารักครับอ่า
อืมเนี่ย
วันนี้พี่ๆก็เลยประคบประหงมเต็มที่เลย
ครับ
ครับ
ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณพี่ๆนะฮะ
ไม่มี
น่า
พยายาม
ปัญหาไม่มีปัญหา
รักมาก
แล้วเต้นยังไงคะ
ครับก็
จริงช่วงนี้ก็เหมือนกับพักไปก่อนเหมือนกับ
ช่วงนี้พักฟื้นครับผม
พักฟื้นใช่
ช่วงนี้
ใช่
ช่วงนี้อาจจะยัง
อยากจะยัง
อาจจะยังครับอาจจะ
อาจจะยังนะ
ใช่ใช่อย่าง
ยังนะ
ครับ
เมื่อกี้นี้ที่เราโชว์กันก็รู้ว่าน้องแบบว่ายังเจ็บอยู่
ก็จะ ใช่ก็จะเน้นเป็นยืน
ใช่เราก็เลยแบบยังนิ่ง
แล้วก็เน้นยืนเน้น entertain เอา
ครับผมใช่หน้าที่เต้นก็ปล่อยให้เป็นของพี่
ว่า ไม่จริงเราสามารถเต้นแบบเต้นเต็มๆก็ได้แหละแต่ว่าด้วยความที่พื้นที่มันแคบด้วยเราไม่อยากไปแบบไปโดนน้องแบบกลัวโดนน้อง
แค่หน่อย ไปโดนน้องใช่
ๆครับ
มันเจ็บไง
ครับ
แล้วพี่เพิร์ดว่าไงบ้างคะแขนหัก
ครับ
เอ้า
ขอถามหน่อยพี่เพิร์ดว่าไงบ้าง
ครับพี่เพิร์ดก็เป็นห่วงครับเขาก็ทักมาถามตลอดครับผม
เขาดูแลอย่างดี
ใช่ใช่ครับ
อยู่ยาถึงกันเนาะ
อะไรนะฮะ
ยาถึงกัน
นะครับถึงกันครับผม
แล้วก็
แล้ว
อ๋อละครหนูถ่ายยังไงล่ะเจ็บแขนนะ
อ่าละครละคร
ละครเออล่าสุด
ล่าสุดคือเราถ่ายคุณทีด้วยกันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาใช่ครับผมก็จริงๆน้องสปิริตแล้วเก่งมากๆนะที่แบบมาตั้งแต่เช้าเลยแต่ว่าพอตอนเย็นเหมือนกับว่า
ล่าสุดไปกองคุณ ใช่ ใช่ครับ ก็ ใช่ ก็มีคือเรียกว่าเหมือนเราใช้แขนเยอะเกินอะไรอย่างนี้ใช่
ครับใช่ครับใช้แสงเยอะเกิน
มันก็เลยเกิดอาการแบบบวมนิดหน่อย
บวมอักเสบนิดหน่อยก็เลยต้องแบบหยุด
ใช่แต่ไม่น่าเป็นห่วงนะครับไปหาหมอเรียบร้อยแล้วครับก็พักฟื้นอีกนิดนึงเดี๋ยวก็
จากที่พี่ฟังน่าเป็นห่วงนะครับ
หายละ
อ๋อคือตอนถ่ายเอาเฝือกออก
อ๋อเอาแค่ตัวสายออกครับผมแต่ก็ยังสามารถใส่ชุดถ่ายได้
ครับ
ใช่ครับมือที่ไอ้นี่ก็ซ่อนๆเอา
อ่าซ่อนซ่อนหน่อย
ซ่อนๆ
รับแคบรับแคบ
แอบไปข้างหลัง <laughs> เออ
อ่า
มีสปิริตมากเลยนะ
ใช่ใช่
เราต้องพักผ่อน
ขอบคุณครับ
อย่างนี้ก็งดเต้นงานเต้นก็คือพักไปก่อน
ใช่ก็ช่วงนี้ก็พักฟื้นไปก่อนครับผม
แต่งานแจสเปอร์ยังรับได้
แต่รับได้นะครับใช่
เพราะมีพี่ๆ support อยู่เนาะพี่ๆยังพอ support
พี่ support อยู่ครับ
ใช่ที่ support ใช่อย่าง
ใช่
พี่ๆอีก3 คนนี้เต้นได้
น้อยแบบ มาเจอกันแล้วก็มาเจอแฟนๆทุกคนด้วยใช่
ใช่
ฝากถึงแฟนๆที่รอคอยเจสเปอร์มาแสนนานแล้วมาเจอกันวันนี้
<laughs> ก็
ครับผมจริงๆแล้วนอกจากแฟนๆจะรอคอยพวกเราก็รอคอย
ครับ
เหมือนกันครับ
ที่จะได้มาเจอกันบ่อยๆเหมือนกันครับผมแต่ว่าก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนครับผมไม่ว่าจะเป็นแฟนๆที่นี่หรือแฟนๆอินเตอร์ก็แล้วแต่ที่แบบคอยติดตาม
ใช่ ใช่
support เราก็พวกเราสี่คนจะพยายามทำให้เต็มที่นะครับผมฝึกซ้อมอย่างหนักเพื่อพวกเราในอนาคตนะครับ
ครับผม ใช่ครับผมแล้วผมเชื่อว่าใน1
ครับผม
ถึง 2 3 เดือนนี้จะมีอะไรให้ทุกคนได้ติดตามกันอีกแน่ๆครับ
อยากพูดอะไรอยากพูด
เออ
ใช่ใช่ใช่ไม่ว่าจะเป็นผลงานซีรีส์
อะไร อ๋อ
เป็นผลงาน
ครับ
ต่างประเทศ
อ่า
อ่า
ในประเทศ
อ่
อ่
ต่างจังห
า
า
วัด
อ่า
ก็จะมีมาหมดให้ทุกคนติดตามกันแน่นอนจากทั้ง 4 คนนั่นเองครับผม
ครับผม
ครับ
ใช่ครับผมก็ฝากกำลังใจให้พวกเรา 4 คนด้วยครับ แล้วก็ฝากทางบรีสด้วยนะครับผมที่จัดงานแบบนี้ขึ้นมาให้พวกเราได้มาเจอแฟนคลับแล้วก็กิจกรรมสนุกๆแบบนี้นะครับผมยังไงก็ฝาก
ครับ
JASP.ER ด้วยครับ
ครับ
ขอถามพี่ปูนิดนึงนะคะเพิ่งกลับมาจากปารีส
ครับ
เป็นไงบ้างไปเมืองนอก
ใช่ครับ ครับผมดีมากเลยครับ ไปปารีสมา 3 วันครับผมไป
อืม
fashion week ของ Saint Laurent ครับ
ใช่ฮอตเลย
ใช่ไปกับพี่
พี่เอมี่
ไปครั้งที่ 3 ครั้งนี้สองครั้งที่แล้วไปคนเดียว พอครั้งนี้มีพี่เอมี่มาก็รู้สึกดีใจครับ รู้สึกมามีพี่คอยดูแลอะไรอย่างเงี้ยผมก็เดินเที่ยวกัน
พี่เห็นในโซเชียลเขาเล่นกันว่าเอมี่เหนื่อยแล้วจุงไปคุยกับคนอื่นเถอะ
จริงไหม
ไม่คือจริงๆมันเป็นคลิปที่แบบผมทำอันเนี้ยใช่ไหมคือจริงๆแล้วอ่ะคือแบบระหว่างที่เดินผ่านทางอ่ะมันมีคนเป่าขลุ่ย
อ๋อ
ใช่ไหมมันมีคนเป่าขลุ่ยแล้วมันเป็นแบบดนตรีแบบเหมือนเรียกงูอ่ะ ผมก็เลยแบบอันนี้งูอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็ไปเล่นใส่พี่เอมี่แต่พี่เอมี่เหมือนเหนื่อยแล้ว
เออจุงไปคุยกับคนอื่นเถอะ
ใช่จุ๊บพี่เอมี่เหนื่อยแล้วไปคุยกับคนอื่นดีกว่าใช่ครับผมก็สนุกดีครับเป็นประสบการณ์ดีๆได้เจอศิลปินมากมายในระดับสากลอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเป็นตัวเล็กเราก็เป็นตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ไปยืนอยู่ตรงนั้น ก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่
ดีมาก
ดีมากๆครับผมก็ ทำเต็มที่แล้วแล้วก็แฟนคลับทุกคนก็ support เราแบบถึงที่สุดเลยแบบบางคน คือซื้อกาแฟมาอยู่กันถึงตี 5อะไรอย่างเงี้ยคือที่นู่นอ่ะคืองานอ่ะเริ่ม2 ทุ่ม แต่ว่าแฟนคลับคือช่วยกันปั่นเทรนจนถึงตี 5ก็คือตื่นอีกที7 โมงแล้วมานั่งปั่นเทรนต่ออะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็
time zone เนาะเรื่อง
ใช่ใช่ใช่ครับผมแล้วก็ผลลัพธ์ออกมาได้ดีครับผมเป็นแบบเทรนอันดับหนึ่งโลกด้วยครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะครับ
ดูแลเอมี่อย่างดีเลย
อะไรนะครับ
แต่เอมี่
คือรองเท้าพี่เอมี่ค่อนข้างแบบเป็นส้นแบบส้นที่แบบค่อนข้างเดินยากครับผมแล้วระหว่างทางเข้าทาง
ที่นู่นค่อนข้างจะแบบไม่เรียบ
ใช่ ใช่ใช่ใช่เขาก็เลยแบบต้องจับมือหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เป็น moment น่ารักน่ารักครับใช่ดูแลพี่เอมี่
คว้าไว้ทันพอดี
ใช่ใช่ใช่ ครับ
จะมีใครไปเมืองนอกอีกไหมคะแบบ fashion week พี่หูแน่เลย
อะไรนะครับ
fashion week
เขาจะมีงานทรายครับที่เซี่ยงไฮ้ครับ
อ่า
อ่า
นี่ฮาวนี่ฮาว
ครับผมงานนี้ครับ
ไปตอนไหนเอ่ย
อะไรนะครับสิ้นเดือนนี้ครับผมแล้ว
ไป
เออ
ก็มี เป็น fan day ที่เวียดนามครับกับพี่บู
นี่เกลือเกลือเห่าช่วยนะอ่า
ใช่แล้วก็ธันวามีไปโรมกับพี่บูด้วย
อ่า
ครับ
แซนต้ากับปอนไปไหนไหมครับ
เอาไปไหนไหมครับ
เดี๋ยวผมมีไป fansign ที่เซี่ยงไฮ้เหมือนกัน
อ่า
ไปอาทิตย์นี้ครับ
ครับ
ครับ
ใช่ครับผมแต่ว่าช่วงนี้เราก็จะติดถ่ายซีรีส์รัวๆ
ครับ
ใช่ครับผมเพื่อทุกคนจะได้สัมผัสความเบียว
อ่า
ไปกวางจูเหมือนกันครับอย่างเงี้ย
<laughs> สนุกมาก
แล้วแซนต้ามีไปไหนกับเพิร์ดไหมครับ
อ่ะ
ครับ
อ่ะ
ไปทั้งสายรหัสเลยครับผม
อ๋
อ่า
ก็เป็น fan meet นะครับ
อ
in เวียดนามนะครับ
อ่า
ก็เดี๋ยวแฟนๆเวียดนามนะครับ รอเจอกันนะฮะ
อ่า
อ๋อ
สายรหัสเทวดาครับ
อันนี้นึงวันนี้พี่หมูยังไงคะ
ครับ
มีคนมาให้กำลังใจตลอด
พี่บูมอ่ะ
ที่ไหนครับผมไม่เห็นเลยครับ
อ่า
อ่า
ก็ ปกติเขาไปทุกงานครับไปทุกงานเลยเขาบอกว่าเขาอยากดูโชว์ของ JASP.ER เขาก็แบบไม่ค่อยได้ดูเหมือนกัน
อืม
ใช่
ใช่แล้วเขาก็เลยแบบวันนี้เขาว่างด้วยก็เลยมาให้กำลังใจที่งาน ก็ดีใจครับดีใจที่พี่ชายมาให้กำลังใจครับ
อ๋อแล้วเขาได้ดูโชว์อ่ะ
ครับ
เขามาดูอู่หรือเขามาดูโชว์
เขามาดูโชว์สิครับเขามาดูโชว์แต่สายตาเขาจ้องผมอยู่
เออ
แล้วไม่
ช่างสังเกตช่างสังเกตอ่ะ
ฮอปเลย
ฮะ
อ๋อ
น่าสังเกตดิ
เออ
แล้วเนาะอ่ะขอบคุณนะค
ขอบคุณ
ขอบ
ะ
ครับผมขอบคุณครับ
คุณนะครับขอบคุณนะครับ
แล้วเราก็ดูแต่จอนั้นว่าใครหล่อสุดอะเนาะตอนเนี้ย
ขอทุกคน
อ่านสี่คุณคะภาพนิ่งนะขอบคุณอ่ะที่รักขอบคุณ
อ๋อปอนดูยอยเหรอ